ก็ทั้งคู่ยังเดินหน้าลุยงานแบบต่อเนื่องเลยทีเดียว ทางด้านของคนน้องเองนะครับก็ลุยงานที่ไทยใช่ไหมส่วนเฮียซีนะครับคนพี่ตอนนี้ก็เดินหน้าลุยแฟนมิทติ้งเดี่ยวนะครับเริ่มแล้วที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
จ้ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ หก พฤศจิกายนนะครับกับทั้งสองรอบนะครับรอบแรกก็ สิบสองนาฬิกาแล้วก็รอบสองนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยแน่นอนว่าคนน้องอย่างน้องนุนิวก็ไม่พลาดมาโพสต์ให้กำลังใจเฮียของเรานะครับด้วยแคปชั่นที่น่ารักมากคุณผู้ชมนุนอนเพิ่งตื่นขอแวะมาส่งกำลังใจให้เฮียนะถึงตัวจะห่างแต่จุดนี่ไงแล้วก็มีการแฮชแท็กเกิดขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจุดเนี่ยที่หายไปเนี่ยจะหมายถึงว่าถึงตัวจะห่างไกลแต่ใจไม่ห่างกันหรือเปล่าบอกเลยว่าแฟนๆก็มาแซวกันบอกโอ้โหเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจุดจุดจุดคืออะไรแต่ไม่แน่นะที่บอกไปอาจจะแบบที่เราพูดไปก็ได้นะแน่นอนนะคุณผู้ชมส่วนใครนะที่ยังแบบว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมตอนนี้นะครับก็สามารถไปดูกันได้รวมไปถึงใครที่อยู่ที่ไหนก็สามารถบินไปได้นะครับไปม่วนจอยกันได้ต่อเลยจากญี่ปุ่นก็ไปต่อที่เกาหลีใต้นะครับในวันที่
เออ ใช่ ใช่ อืม ค่ะ
เก้า พฤศจิกายนนะครับสองรอบเช่นกันครับรอบแรกก็ สิบเอ็ดนาฬิการอบที่สองก็ สิบสามนาฬิกาไม่ใช่ครับ
สิบห้า
สิบห้านาฬิกาเวลาตามประเทศไทยนะ
ค่ะ
ก็ไปใกล้ๆนะญี่ปุ่นปุ่นก็ไปเกาหลีใต้ใคีรที่แบบว่าอยู่ที่นั่นแล้วก็ดีใจด้วยใครที่อยู่ที่ไหนก็สามารถบินไปให้กำลังใจกับเฮียซีกันได้นะครับส่วนงานซีรีส์ตอนนี้ก็
ก็ก็ไปเกาหล
Zomvivor นะก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับทาง
อ่า Netflix
อ่า Netflix นะกระแสดีมากก็สามารถ่ไปรับชมกันได้นะครับเรียกว่างานเขาแน่นจริงๆนะทั้งคู่ทั้งงานเดี่ยวนะครับเดี๋ยวพอเดือนหน้าใช่ไหมเดี๋ยวหนังของน้องนุนิวเข้าอีกอ่า
ใช ใช่ อ่า ใช่ใช่ดีว่าลาวี
ชาดิว่าราวีนะครับรอติดตามกันได้ส่วนงานคู่ของทั้งคู่ก็รอติดตามกัน
มีอยู่แล้วจริงๆทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเป็นซีรีส์เรื่องต่อไปเป็นอะไร
มีแน่แน่นอน ใช่
เพราะว่ามีการ
ซีรีส์ปีหน้านะ
ใช่ก็มีการเอ่อปล่อยปล่อย line up
อา
ของดูมันดิมาตั้ง่แต่ต้นแล้วเนาะว่าจะเป็นเรื่องอะไรยังไง ก็ฝากให้กำลังใจกันด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็แอบส่องเหมือนกันว่าแบบโอ้ในแฟนมีตของเฮียซีคือ
ครับ
น่ารักมากแฟนๆญี่ปุ่นคือน่ารักจริงๆเขาก็
อ่าให้การตอบรับดี
ใช่แล้วก็มีร้องเพลงประกอบเอ่อซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ แล้วก็มีร้องเพลง Super Secret ของตัวเองด้วยนะ
ว้า ครับ
แล้วแบบโอ้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวมารอติดตามกันเพราะว่าคู่นี้คือแต่ว่าใครที่เป็นแฟนคลับของเฮียซีกับน้องนูนิว ไม่เหงาจริงๆมีอะไรให้ตามได้ตลอด
จริงงานแน่นตลอด
ถูกต้องนะคะ